ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามาดูกระเป๋าอีกรอบหนึ่งครับ ก็มีคนถามเยอะเหลือเกินเวลาสะพายไปไหนนะครับบอกว่าซื้อมาจากที่ไหน ครับ ราคาเท่าไหร่ เคยลงไปรอบหนึ่งแล้วครับ เอามาจากไหนซื้อจากไหนราคาเท่าไหร่ครับสะพายไปไหนก็มีแต่คนถามก็เลยเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกรอบครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อครับ ทำเองครับ ทำด้วยความรักศรัทธาความชอบ นะครับ ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่าถ้าซื้อก็คงไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ซื้อครับ นี่ฮะหนังไอหัวจระเข้เนี่ย มี สี่ตัวสี่หัวครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ นี่จระเข้ อาถรรพ์ครับอันนี้ของหลวงพ่อ ครับ ตามความคิดครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับใครจะทำก็ทำครับเนี่ยทำได้ฮะ ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ครับเนี่ย คิดว่าน่าจะมีอยู่ใบเดียวครับเพราะว่า มันไม่ได้ผลิตจากโรงงานครับทำเองครับ นี่ฮะดูข้างหลังจระเข้แท้จะเป็นอย่างนี้ ตัวหนังจะนูนครับถ้าเป็นปั๊มลายจะจะไม่ค่อยนูนครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้จะนูนขึ้นมา ปั๊มลายจะไม่หนังวัวปั๊มลายจะไม่ค่อยนูนเท่าไหร่ อันนี้ฮะนี่หนังวัวปั๊มลายมีผสมครับ นี่ฮะปั๊มลายใกล้เคียงอยู่ฮะแต่ แต่จระเข้จริงจะเป็นอย่างนี้ ครับ อ่าครับ ใครคิดจะทำทำได้เลยครับ นี่ฮะมีที่ซ่อนตังค์ด้วยเนี่ย นี่ฮะ มีซิปอยู่ข้างใต้นี่ด้วยเนี่ย ครับมีตัวล็อกครับเดี๋ยวครับ นี่ฮะ มีตัวล็อกตรงนี้ทำตัวล็อกเองได้ครับหาซื้อได้ฮะตัวล็อก สองตัวครับสองข้าง นี่ฮะล็อกกด ครับ ว่างๆลองครับลองทำเองดูได้ครับเพราะว่ามันไม่มีขายครับมีคนถามซื้ออยู่ครับแต่ไม่ขายครับ เพราะมันมีอยู่ใบเดียวครับ อ่าทำไม่ยากครับทำไม่ยากจระเข้มีหัวจระเข้ นะฮะแต่ต้องเย็บเย็บเป็นฮะเย็บใช้กาวแล้วก็เย็บรอบ แต่ผ้านี้ต้องหาเองนะครับเนี่ยต้องเลี่ยมเป็นด้วยครับ ทำหลายอย่างครับทั้งเลี่ยมพระทั้ง เย็บกระเป๋า เย็บหนังเครื่องหนังครับ อ่า อันนี้ต้องต้อง ต้องไปฝึกเลี่ยมพระด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าต้องเลี่ยมก่อนที่จะเอาเข้าไปข้างใน นะฮะลองคิดลองทำครับเพราะว่ามันไม่มีขายครับมีคนถามซื้ออยู่ครับแขวนไปมาบอกว่าซื้อมาจากไหนเนี่ยต้องให้ทำผมก็ไม่ทำครับเพราะว่า อ่าบางทีหัวจระเข้มันก็หายากครับเนี่ย อ่าต้องไปหาทำเองครับ อ่า มีคนอยากให้ถ่ายลงอีกรอบหนึ่งอาจจะไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ทำเองได้เลย นี่ความคิดสร้างสรรค์ครับคิดเองทำเองครับไม่ต้องไปซื้อครับ ลงคิดลงทุนนิดหน่อยครับ อ่า นี่ครับ ครับ อันนี้ก็ความจริงนะครับ ผมเห็นเขาซื้ออาวุธนะครับจากเมืองนอกจากสั่งตัดต่างประเทศนะครับผมไปเห็นบั้งไฟนะครับ บั้งไฟของคนอีสานนะ ผมว่าคิดว่าพัฒนาได้นะครับติดหัวรบครับ เป็นไปได้นะครับมาขายให้รัฐบาลเขาไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เดี๋ยวทางนู้นจะได้มีงานทำกันครับผลิต บั้งไฟติดหัวรบ เห็นเขาทำแล้วมันระเบิดได้ครับน่าจะคิดได้ครับว่าเออ เป็นไปได้ไหมที่จะผลิต ให้มันเป็นติดหัวรบ ติดหัวระเบิดครับ อ่าคราวนี้แหละครับ บั้งไฟเรานี่จะดังแล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ระบบเรดาร์ของฝรั่งจับไม่ได้แน่นอนเลยครับเพราะว่าบั้งไฟอะฮะ หางมันเป็นไม้ครับผมคิดว่านะอาจจะดังก็ได้ครับ อ่า เผลอๆอาจจะ ทางอีสานเนี่ยจะเจริญกว่านี้นะครับบั้งไฟติดหัวรบครับ ผมว่าคิดได้ครับคิดได้ทำได้ครับเดี๋ยวมาขายรัฐบาลไม่ต้องเสียตังค์เยอะครับ ไม่น่ากระบอกหนึ่งไม่น่าจะเกิน แสนครับไม่ไม่น่าจะถึงแสนนะครับ เพราะว่า จรวดที่เราซื้อมาเนี่ยผมไม่รู้กี่ กี่ร้อยล้านครับแต่ว่าบั้งไฟเราอะ อ่ะกระบอกละหมื่นน่าจะอยู่ครับ อ่าคราวนี้ เรดาร์จับไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันหางเป็นไม้ไผ่ครับ อ่ะคิดนะครับความคิดของคนเรา เห็นมาหลายปีแล้วมันขึ้นไปแล้วเขาทำให้ระเบิดได้แสดงว่าภูมิปัญญาเขาเนี่ยสุดยอดนะครับ ผมคิดว่าถ้าติดสะเก็ดนะครับติดให้เป็นหัวระเบิดนะ คราวนี้แหละครับ พลังงงแล้วครับ เรดาร์นึกจับไม่ได้ครับว่าเอามันเป็นแมงอะไรว่าบินมาเนี่ยก็จะเจอก็ตูมเดียวแล้วครับโอ้โหครับส่งขายได้เลยครับตอนนี้ อ่ะคิดนะครับคิดว่าบั้งไฟเนี่ย บ้านเราทำได้ครับแล้วบั้งไฟติดหัวรบมันไม่น่ามีปัญหาครับ เดี๋ยว ลองคิดดูครับเสนอให้รัฐบาลซะเลยไม่ต้องไปซื้อเมืองนอกครับ พูดถึงความคิดสร้างสรรค์ครับทำได้ครับลองลองดูครับ นี่ฮะมีคนชอบก็เลยอ่ะลองลงให้อีกรอบหนึ่งครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับเนี่ย แต่ต้องเย็บเป็นนะครับต้องเย็บ เครื่องหนังเป็นก่อนนะศึกศึกษาเอาครับไม่ยากครับ ถ้ามีตังก็ซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าทำเองครับคิดเองทำเองครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนครับเพราะว่าไม่ไปไหนไม่ได้ครับ ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ครับ ติด หลายอย่างเลยครับ กลับบ้านก็โดนกักครับไปไหนก็โดนกักครับตอนนี้ก็อยู่เฉยๆไปก่อน โอเคครับให้ดูชัดเจนอีกครั้งครับเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับสวัสดีครับ